สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel มื้อนี้ค่ะ วันที่ วันนี้วันที่สิบเอ้ยยี่สิบนะคะ วันที่ยี่สิบค่ะ จะลงลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชมเป็นลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งนะคะ แล้วก็ของอาจารย์ต้อยค่ะ พ่อเซียนเพ็งปังมากค่ะ คุณผู้ชมสามงวดแล้วค่ะสามงวดติดแล้วแต่เมื่อวันศุกร์เพิ่นบ่ให้มาแต่ว่าเลขเพิ่นเข้าค่ะมื้อนั้นเพิ่นหัวว่าซั่นค่ะห่วยว่าซั่นว่าสิอั่นบ่ลงให้มันบ่อยากเข้าดีหลายว่าซั่นเลยว่าคันบ่เข้าเทื่อนี้เซาเฮ็ดว่าซั่นว่าค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขถืกคู่เนาะฟ้าวเข้าไวปานหยังค่ะ คุณผู้ชม เข้าบ่เข้าธรรมดาค่ะบาดนี้สามตัวโต๊ดว่าซั่นโอ้ยบัดสิเข้าเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชมลาวพัฒนานะคะ เป็นลาวพัฒนาที่มาจากการคำนวณค่ะ มันมีเข้ามีหลุดค่ะกะเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นคำนวณมาฝากมาตอนคุณผู้ชม ดีก็เฮาเดาจักหน่อยนึงค่ะอยากจินตนาขีดเส้นใต้ให้เพิ่นก่อนเด้อค่ะ คุณผู้ชมเมื่อยค่ะเพิ่งกินข้าวเช้าค่ะ เป็นจั่งใดกันน้อค่ะหน้านี้เริ่มร้อนแล้วค่ะ คุณผู้ชม อากาศร้อนก็ร้อนแห้งซะทีเดียวปุ๊บปั๊บนะคะ แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ค่ะ คุณผู้ชม มีทั้งสายพันธุ์ A พันธุ์ B ระบาดนี้ สายพันธุ์ A ก็ว่าติดกันหลายเนาะค่ะติดกันไวพร้อม ดูแลสุขภาพนะคะ เดี๋ยวสิว่าจินตนาบ่เว้าถึงบ่ห่วงกันเด้ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะ อยากได้ต้องดูแลเอง อยากได้มันไว้ดีๆเนาะค่ะเนาะอยากได้สุขภาพดีต้องดูแลตัวเองนะคะบ่มีไผมาเจ็บมาไข้แทนเราได้นะคะก็ฝากคุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งแนวทางเนาะค่ะด้วยความปรารถนาดีเนาะไม่อยากเห็นใครเจ็บไข้ได้ป่วยคันปวดหัวนิดๆหน่อยๆหรือว่าเมื่อยใจซื่อๆมันก็ถือว่าอ่าเป็นอีหยังที่ยากเนาะค่ะถือว่ามีทุกข์แล้วนะคะบ่อยากให้ทุกคนมีความทุกข์ทุกข์ใจซื่อๆมันไข้ค่ะ ทุกข์กายนี่ติค่ะต้องหาหมอละค่ะคุณผู้ชม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ก่อนที่สิเข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาอิสระแมวขอนอนทับนอนทับนอนทับขอหน่อยขอหน่อย แมวก็กวนกวนพี่น้องเอ้ย จินตนาก็จะลงให้คุณผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะแล้วก็ อ่า แนวทางผ้าหมานผ้ามวนเนาะ เบิ่งให้ม่วนกับม่วนค่ะ คุณผู้ชม มื้อใดม่วนมื้อนั้นละดวงมาค่ะ ก็เป็นตาม่วนอยู่ค่ะ เพราะว่าของพ่อเซียนเพ็ง สามตัวโต๊ดผ่านมายังบ่พอนะคะ ยังมาเข้าอีก 2 ตัวนะคะ หกเก้า แปดหนึ่ง ไปอีกค่ะ คุณผู้ชม มันอยู่ในชุดวินนะคะ สังเกตดีๆเด้อค่ะ อยู่ในชุดวิน บอกบ่ชัดค่ะ คุณผู้ชมขออภัยหลายๆค่ะ เจ็บปากอันเป็น ปากเป็นแผลร้อนในเนาะ จินตนาก็เลยบอกบ่ชัดปานใด บอกอาจสิเพี้ยนๆจักหน่อยค่ะ คุณผู้ชม นี่เลยค่ะ คุณผู้ชมขอให้ดูก่อนนะคะ เอาอันเก่าให้ดูก่อนค่ะ อันเก่าของเพิ่นเนาะค่ะ คุณผู้ชม ของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมานะคะ เป็นงวดของวันที่สิบเก้าของวันที่สิบเจ็ดเข้าสามตัวโต๊ดค่ะ วันที่สิบเจ็ดเข้าสามตัว <coughs> แต่เป็นสามตัวโต๊ดนะคะ คุณผู้ชม แนวทางเพิ่นกำลังเดินดีค่ะ อ่า ติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ คุณผู้ชม อุ๊ยตาย จินตนาจะเป็นจังใดเป็นร้อนนะคะมันเป็นฟ้าวซื่อๆก็ขอขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชมบ่ปะติดปะต่อบ่เตรียมการไว้ก่อนเนาะ อัน เอฟ ซี เพิ่นว่าฟ้าวลงเด้อสิได้แชร์ให้ว่าซั่น ได้ฟ้าวนำเพิ่นค่ะ คุณผู้ชมบัดนี้ <laughs> ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ อ่า อยากกดไลค์กดแชร์ให้บอกให้รีบๆลงหน่อย อย่าอยู่โดนไหลรีบฟ้าวลงแนวว่าซั่น จินตนาไปธุระเพิ่งมาค่ะ คุณผู้ชม นะคะ อันนี้เป็นของวันที่ อ่า เป็นของวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นของวันที่สิบเก้าเนาะ วันที่สิบเก้าเพิ่นเก้าและหกค่ะ คุณผู้ชม เก้าและหกเข้าตัว ตัววินตัววิ่งนะคะ ตัววินก็เข้าแปดหนึ่ง อ่า ตัวจับคู่ประกบคู่เข้าหกเก้าค่ะ คุณผู้ชม ตัววินเพิ่นจับให้บ่ครบค่ะ เพิ่นให้มาแค่สี่หาง คันแม่นเพิ่นให้หกหางเนาะค่ะ ก็สิมีเก้าสี่ อ่า เก้าหนึ่ง เอ้ย วินกันค่ะ คุณผู้ชม แปดสี่ แปดหนึ่ง เนาะ ก็สิครบเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นให้มาหน่อยๆคู่ก็เลยเข้าหกเก้านะคะ ของวันที่สิบเก้า แต่ของวันที่สิบเจ็ดค่ะ คุณผู้ชม นี่ วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดเข่าบนและล่าง เอ้ย เข่าเข่าบนค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าหนึ่งไปเข้าล่างด้วยนะคะ หนึ่งไปเข้าล่างเป็นตัววิ่งนะคะ วิ่งหนึ่งกับเจ็ด เจ็ดกับไปเข่าบนค่ะ คุณผู้ชม มันเข่าทั้งสองตัวนี้ ลืมเบิ่ง โอ้ยเนาะ นี่ค่ะ เข้าทั้งสามตัวอีกต่างหากค่ะ คุณผู้ชมบัดนี้ เข้าสามตัวก็คือหกเจ็ดหนึ่งเนี่ย ตัวโต๊ดเนาะค่ะ ผลออกหนึ่งเจ็ดหกค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็มาตามต่องวดนี้ค่ะบัดนี้ นะ เบิ่งตัวอย่างแล้วก็มาเบิ่ง ของแท้ในวันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเวียนกล้องใหม่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะ ค่ะ ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งค่ะ ให้วิ่ง หก และ สี่ หก และ สี่ บนล่างค่ะ แล้วก็ ชุดวิน ชุดวิน หก กับ สี่ วินใส่กันกับ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า ค่ะ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า ค่ะ เป็นตัวจับใส่กันกับ หก และ สี่ นะคะ แต่ สี่ มันจะเป็น สี่ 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 ศูนย์ สี่ หนึ่ง ค่ะ คุณผู้ชม สี่ หนึ่ง ออกไปแล้วเมื่องวดก่อนเนาะค่ะ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ออกไปแล้ว งวดก่อนขามมา อ่างวดหนึ่งเนาะค่ะ ขามมางวดหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม เป็นงวดนี้นะคะ กัดหรือว่ามันจะมาอีกค่ะ คุณผู้ชมกับเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ ส่วนจับคู่ค่ะ มี หก สี่ หก ห้า หก ศูนย์ แล้วก็ สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ค่ะ กัน หก หนึ่ง นำมาค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นให้ตกกันมานำก็คือ หก หนึ่ง นะคะ แล้วก็ สาม ตัวค่ะ คุณผู้ชม มี สาม หางค่ะ สาม หางมี หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สี่ แล้วก็ หก เก้า สี่ ค่ะ อันนี้เป็น สาม ตัวนะคะ คุณผู้ชม จะตรงหรือว่าจะสลับตำแหน่งกันก็ได้ค่ะสำหรับ สาม ตัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขตัวเดียวกันแต่สลับตำแหน่งเท่านั้นเอง มีมาเพิ่มค่ะ คุณผู้ชมตัวนี้ก็คือแค่ สาม ตัวบ่มีสี่นะคะ ส่วนตัวนี้กับหัวกับหางกันเอาค่ะ คุณผู้ชมนะคะ คาดว่าน่าจะมานะคะเพียงเพียงการคาดเดาค่ะ คุณผู้ชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วน สอง ตัวมีทั้งหมด หก หาง ตัวตัวเด่นค่ะ คุณผู้ชมไม่ใช่ตัวเน้นนะคะ ที่ขีดเส้นใต้เป็นตัวเด่นนะคะ ไปกับบนล่างค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม สองงวดผ่านมาแล้วเนาะค่ะ ปังมากค่ะ คุณผู้ชม ขอบคุณหลายๆค่ะ พ่อเซียนเพ็งนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ มาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันค่ะ ต่อไปเป็นของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยคนบ้าหวยนะคะ งวดก่อนเพิ่นหยุดค่ะ งวดที่แล้วของวันที่ยี่เอวันที่สิบเก้าวันที่สิบเจ็ดเพิ่นหยุด วันที่สิบเก้าเพิ่นให้มาค่ะ คุณผู้ชม ดูคู่กันนะคะ กินยาแก้แพ้เราเป็นเวิ้งเวิ้งว่างๆค่ะ คุณผู้ชมขออภัยเด้อค่ะ บางที่เว้าคือจังคือจังเสียงแบบว่าเสียงมันเบิดเนาะ มันเหมือนมันเมื่อยสิไหมคะ เสียงหอบๆ <laughs> ปานคนป่วยนะคะ โอ้ยเฒ่าแล้วเฒ่าอีก ค่ะ อาจารย์ต้อยคนบ้าหวยให้วิ่ง แปด กับ เก้า งวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมเข้าทั้ง แปด และ เก้า เลยค่ะ เข้า สอง ตัวเลยนะคะ ตัววิ่งเพิ่นค่ะ วิ่งยังไงก็ไม่หลุดว่าสั่นค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นว่าวิ่งจังใดก็ได้เงินว่าสั่นค่ะ แล่นจังใดล่ะค่ะ คุณผู้ชมแล่นนี่ได้เงิน แล่นหยาดก่อนหมู่โลดเนาะ ค่ะ เพิ่นก็เลยเข้าจับตัวชุดวินค่ะ คุณผู้ชมชุดวินของเพิ่นเข้าอีหลีค่ะ เก้าหก เนาะ ชุดวินเข้า เก้าหก มาจับคู่ให้ เก้าหก กับเขา เก้าหก ตรงๆค่ะ คุณผู้ชม เก้าหก เป็นเลขล่างของลาวพัฒนาเนาะค่ะ สองตัว สองตัวหน้าเนาะ อ่ะค่ะ คุณผู้ชมมาดูงวดนี้ค่ะ ให้วิ่งแปดกับเก้าเหมือนเดิมค่ะ แต่ตัวเลขติดไม่เหมือนกันค่ะ ก็คือเลขติดมี สาม สี่ ห้า ค่ะ แล้วก็ชุดวิน วินที่ แปด เก้า สาม สี่ ห้า จับใส่กันเอาค่ะ คุณผู้ชม แปด เก้า สาม สี่ ห้า จับใส่กันเอาค่ะ วิ่นกันไปวิ่นกันมาเนาะ เพิ่นจับคู่ให้มีทั้งเบิดหกคู่ค่ะ คุณผู้ชมไล่หลักก็มีไล่ไปง่ายๆค่ะ สามแปด สี่แปด ห้าแปด สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ มี อ่า หลักหน่วยหลักสิบก็จะเป็นหลักสิบก็มี สาม กับ สี่ กับ ห้า ค่ะ นอกนั้นก็ อ่า หลักหน่วยก็มี แปด มี เก้า แค่นั้นเองค่ะ คุณผู้ชมจับง่ายๆเนาะ อันนี้ของอาจารย์ต้อยค่ะ แต่ก่อนเดินดีมากค่ะ คุณผู้ชม เอาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ อาจารย์ต้อยนะคะ ขอให้สุขภาพดีนะคะ อาจารย์ นี่ที่แบ่งปันแนวทางให้คุณผู้ชมค่ะ อ่า ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ขอให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะ สำหรับไปเที่ยวลาววันศุกร์นะคะ ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ขอให้ทุกคนค่ะ โชคดี แล้วก็มวลมวลกับลาวพัฒนานะคะ เอาประกบกันแคปหน้าจอค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ